เรามาอยู่ใน map อะไร เจ้านายวันนี้เรามาอยู่ใน map อะไร
แบบมาริว
เย้ วายเจ้าตำรวจตำโตดทำไมเนี่ย เราต้องหนีคอนเซปต์ในเกมนี้คือเราต้องหนีออกจากคุกนี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อนเสียงดังเกิน ตดอีกแล้ว ไป เราหนีออกไปกันเถอะเจ้านาย
เดี๋ยวฉันไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวมันไปไหนไม่รู้ อู้ยาวบัว
มานายทำอะไรอยู่อ่ะ มาเร็วเข้า
รอฉันด้วย
โอเคเจ้านายมาแล้ว
รอฉันด้วยส
อะไรเนี่ย
ิ
นี่คืออะไร
ฉันรอนะแกรอด้วย
ไม่ ฉันไม่รอกันหรอกค่ะฮ่าฮ่า
ไป
เราจะมาแอบเจ้านายกันนะครับ มันคงมองไม่เห็นเราหรอก มองไม่เห็นเราแน่ๆ โอเคไปเลยละกันเสียเวลาเกิน อันนี้ก็จะเป็นห้องปรับอากาศ ซึ่งถ้าตกลงไปข้างล่างเนี่ยก็คงจะตายแน่เลย แล้วก็ต้องเล่นด่าน obby obby นี่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วอะไรล่ะเนี่ย อุ้ยมีหนามเต็มเลย กดปุ่มเหรอ อ๋อ อันนี้ก็จะขึ้นมา ว้ายตกไปตรงน้ำตายจนได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้า ทำไมถึงตกตายล่ะเนี่ย ตกตายอีกแล้ว รอบนี้ยังไม่ตกตายแล้ว ขึ้นได้แล้ว โอเค ถึงแล้ว เกือบจะไม่รอดแน่ เจ้านาย นายถึงไหนแล้วเนี่ย อึบ โอ้โห ลงมาข้างล่างแล้ว ต้องเจอกับตำรวจแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย กดปุ่มก่อนเหรอ กดแล้วว้าย ตำรวจไล่ตามมาติดๆเลย แย่แล้ว ขึ้นบันได ขึ้นไปแล้ว ตำรวจตามขึ้นมาได้ด้วยแฮะ ขึ้นท่อเหรอ ขึ้นได้แล้ว สมน้ำหน้าเจ้าตำรวจโง่ แล้วก็ต้องมา ตรงนี้ต่อเหรอเนี่ย เอ้ย อุ้ย จะตกแล้ว เกือบแล้วเลยนิดเดียวเอง เข้าท่อ เข้าไปแล้ว ดูไปข้างล่าง จะมีเสียงลมด้วยแฮะ ห้องน้ำแล้วเนี่ย มีเสียงเจ้าตำรวจตดเยอะมาก อะไรกันล่ะเนี่ย ห้องน้ำนี้มีอะไรแหวะ มีขี้เต็มเลยไม่เอาหรอก ห้องน้ำนี้ล่ะ แหวะ ห้องน้ำนี้ อุ้ย ดูเหมือนจะมีพวกให้เราเก็บ ขุดดินเหรอ สุดยอด ขุดดิน ขุด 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 ตกมาแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย มีวานให้เราเหยียบด้วย ข้างล่างก็จะเป็นลาวาแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ที่นี่ดูเหมือนจะเป็น สระว่ายน้ำเลยแฮะ หรือไม่ก็เป็นทะเลที่เป็นลาวา อะไรเนี่ย สะพานเหรอ ว้าย โอ้ยตกตายเลยสะพานไม่แข็งแรงนะเนี่ย ต้องกระโดดไปเร็วใช่ไหมว้ายตกตายอีกแล้ว มาแล้วนี้ โอเคเข้าใจแล้วต้องกระโดดไปเร็วๆ อุ้ยเกือบไปแล้ว ข้างหน้าก็มีอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เข้าปากอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ข้างล่างมีหนามแหลมคม โอ้ตาย เข้าใหม่ดีกว่า เอ้า ทำไมถึงกระโดดไม่ได้เลยเนี่ย กระโดดไม่ได้อีกแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องกระโดดตัวนี้ขึ้นไป เฮ้ย อุ้ยมีก้อนหินด้วย อ๋อ ต้องไปตามทางแน่เลย ไปถึงตรงนี้แล้วกัน ว้าย เอื้อ ตาย ไม่ตายอีกแล้ว ต้องมาเริ่มใหม่เลยเหรอเนี่ย มาเริ่มใหม่กัน ด่านออบบี้เนี่ย อุ้ย ตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย เข้าปากเท่ากัน ผ่านแล้ว อะไรเนี่ย ไม่ใช่ มันที่เดิมนี่ อย่าบอกนะว่าเรามาผิดทางอ่ะ สวยแล้วไง โอ้โห วายก้อนหินมาแล้วรีบเข้าเร็ว โอ้ยเกือบจะตายแล้ว โห เร็วมากนะเนี่ยก้อนหินตัวนี้ นี่ไงบันได ถึงแล้ว อะไรแล้วเนี่ย ฮะ มียามด้วยเหรอ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว แย่แล้ว ต้องให้เข้าไปทางนี้ อะไรแล้วเนี่ย หมุน ว้าย โดนจับจนได้ แต่เราก็หมุนแล้วนะ ก็เลยไม่ต้องไปหมุนอีก แล้วมันมาติดกับเป็ดไปแล้วเด้อ อุ้ย อะไรเนี่ย มีฉลามด้วย ยังตามมาอีกเหรอ เกือบจะไม่รอด อะไรนั่นน่ะ ติดบั๊กหรือไง โถ่เกือบตกแล้ว โอ้ยกระโดดยากจังเลย ว้ายกระโดดรัวเลยละกัน ถึงแล้ว ข้างบนนี่มีอะไรเนี่ย โซ่เหรอ ขึ้นไปข้างบน ไปดูกันว่าข้างบนจะมีอะไร เราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ตอนนี้เพื่อนฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้ เพื่อนฉันหายไปแล้ว อะไรเนี่ย กด น้ำเหรอ อะไรเนี่ย ฉันวิ่งได้เร็วขึ้น อ๋อ ว้า น่ากลัวจังเลย สุดยอดไปเลย อุ้ยมีฉลามด้วยดูเหมือนจะอัปเกรดใหม่นะเนี่ย โอ้โห โอเคก็เป็นปกติแล้ว ขึ้นไปข้างบนต่อ มีอะไรเนี่ย สระน้ำ ขึ้นไปข้างบนอีก อะไรเนี่ย กดแล้วจะมีอะไรน่ะ กดแล้วจะหายไปนี่ อ๋อ ถ้าเรากดแล้วบันไดจะหายไป ต้องเอาบันไดไปวางไว้ไหน โอ้ ทำไมเก้าอี้ล้มอย่างนี้เนี่ย มีน้ำในห้องน้ำด้วย อะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องต่อบันไดขึ้นไปข้างบน โอ้ กระโดดไม่ขึ้นอีกละ โอ้ กระโดดไม่ขึ้น เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห กระโดดไม่ขึ้นอีกแล้ว กระโดดไม่ขึ้น แบบนี้ต้องกระโดดใหม่ รอบนี้ต้องขึ้นแน่ โอ้ ขึ้นได้แล้ว กว่าจะขึ้นได้ โอ้โห อะไรเนี่ย ลมเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ฉันจะตกอยู่แล้ว การกระโดดทำให้เราเร็วขึ้น ใกล้จะผ่านแล้ว โอ้ ผ่านด่านพัดลมมาแล้ว ด่านอะไรอีกแล้วเนี่ย ด่านท่อเหรอ ผ่านมาแล้ว อึ๊บ เกือบจะไม่รอด อึ๊บ โห ด่านซับซ้อนชะมัด ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีกนิดเดียว โอเค อะไรเนี่ย ให้เอาไปปิดเหรอ อุ้ยตก ปิดท่อเสร็จแล้วก็ต้องไปปิดท่อล่างต่อนี่นะ นั่นไง เจอเกลียวแล้ว โอ้โห เกือบจะไม่รอดเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เหลือปีนเกลียวสุดท้ายนี่นะ มาแล้ว มาแล้ว กดสิ โอเค กดแล้ว ไปต่อ ไปต่อ ไม่สิ ทางนี้ ขึ้นเสร็จแล้วนี่ไง ลมก็จะหายไป ฮะ โดดไม่ขึ้น โอเค ขึ้นแล้ว อะไรแล้วเนี่ย บันไดเหรอ โอ้โห เกือบตายละ ใกล้จะจบแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ ด่านพัดลมอีกแล้วเหรอ โอ้ย เร็วชะมัด ด่านพัดลมเร็วมาก ว้าย อุ้ย ถนนขาดไปครึ่งนึงด้วย โอ้ย ดีนะมาถึงก่อน ขึ้นไปข้างบนกัน อะไรเนี่ย ด่านลอยตัวให้ไปอยู่ตรงนั้นเหรอ ได้ เอาใหม่สิ
ฉันอยู่ข้างล่าง
โอเคลงมาแล้ว
ฉันกำลังมาหาแกอยู่นะไอ้เปา
นายอยู่ไหนตอนนี้เนี่ย ฉันถึงด่านครัวแล้วนะ
ฉันอยู่ด่านที่อื่นอ่ะ
อย่าเพิ่งเห็นแล้วกัน โอ้ย เห็นแล้ว แย่แล้ว ต้องไปเอาปืนตรงนั้นเหรอเนี่ย อะไรแล้วเนี่ย จับ อึ๊บ
แปะ
ไอพ่อครัวมันอยู่ไหน นั่นไง นี่ไง เอาทำไมยืนอยู่เฉยๆแล้วนั่นน่ะ อะไรเนี่ย มีคราบอะไรด้วยแฮะ ถ้ามันติดบั๊กเราก็ยืนยิงสบายสบายเลย ไหนดูสิ นี่ ไอพ่อครัวทำไมมันยืนเอ๋อนั่นน่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อย่างนี้ก็ยืนตีสบายๆ ทำไมตีไม่โดนล่ะเนี่ย อ๋อ ต้องรอกระสุนรีโหลดด้วยแฮะ เอ้ย อะไรเนี่ย เรียบร้อย เราชนะไปแล้ว ระเบิดเลยแฮะ เราไปทางไหนต่อทางนี้ อะไรเนี่ย หนังสไลเดอร์ว้ายสไลเดอร์นี่ มาโอ้ยไปแล้วอะไรเนี่ย ฮะ อะไรแล้วเนี่ย
ไม่กระโดดเป็นอ่ะ
ให้เราไปตรงไหนต่อ มีบันไดตรงนี้ด้วยนี่ ไปต่อเลย โอเคปีนมาข้างบนแล้ว ประตูเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยาก
เฮ้ยอ๋อด่านเลเซอร์แฮะ อึ๊บ เฮ้ย โอ้โหไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ง่ายนิดเดียวเอง ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วไปไปไป
มีใครเล่นที่
โอเค ถึงแล้ว โอ้ข้างล่างน่ากลัวจริงๆเลย ข้างบนบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย โอ้โหข้างล่างเป็นน้ำมีบันไดขึ้นไปด้วยนี่ คืออะไรแล้วเนี่ย คืออะไร
มันยังซูมไม่ได้อ่ะ
หึ โอ้ไม่หายไปเลย กลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะโอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
กระโดดไป น่าจะให้ต่อลงไปเนี่ย ไม่เป็นไรเราใช้แค่แผ่นเดียวก็ได้ โอเคมาแล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย โอเคมาตรงนี้แล้ว วางทิ้งไว้อย่างนี้แหละขี้เกียจเก็บ ฮึ อะไรเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ ต้องยิงแขนมันก่อนเหรออ๋อต้องยิงแขนมันก่อน ไม่นะ ไม่โดนยิง ยิงแขนมัน โอ้ยมันติดบั๊กนี่ เสร็จโดนแล้วทีนี้ยิงแขนรัวๆโอเคแขนระเบิดไปแล้วข้างนึงเลยข้างนึง ดูเหมือนว่าแบบนี้จะติดบั๊กทั้งแบบด้วยนี่ ตำรวจจับ นี้ก็ชนะแบบใสๆเลย อะไรนั่นน่ะรถเหรอ อะไรเนี่ยคีย์การ์ดไม่จำเป็น ขึ้นรถ เฮ้ย เรากำลังจะออกไปแล้ว โอ้โหพุ่งชนมาเลย ไปไหนแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงมาจอดตรงนี้ ที่ไหนเนี่ย แถมยัง พกพาปืนนี้ให้ด้วย คืออะไรเนี่ย
ติดถอยหลังด้วยอ่ะ
โอ้โหตอนนี้ นี่ก็มาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ขึ้นไปต่อเลย
แม่ก็ไม่ได้
โอเค ตอนนี้มาถึงแล้ว ด่านออบบี้อีกแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ขึ้นมาถึงแล้ว โอ้โห จะกระโดดถึงไหมเนี่ย โอ้ย ถึงด้วยแฮะ ว้าย ตกอีกแล้ว
แต่ที่โดนไม่ได้
เสียดายเกมนี้ย่อไม่ได้แฮะ ถ้าย่อได้ก็ดีสิ
อีกแล้ว
แต่ก็จังเล่นอยู่ดี
อีกไม่ได้แล้ว
อึ๊บ อุ้ย เกือบไม่ถึง กระโดดขึ้นไป โอ้ ไม่ถึงแล้ว ไปรอบนี้ต้องเป็นรอบที่ถึงแน่นอน เอ้า ทำไมถึงตกนี่อ่ะ งั้นไปเจอกันตอนถึงเลยละกัน ตรงที่เราตกเมื่อกี้แล้ว เราจะโดดต่อกัน โอ้ย ตกแล้ว อุ้ย อย่างนั้นก็ตกมาตรงนี้แล้ววะ อุ้ย กระโดดขึ้นไป ขึ้นมาถึงแล้ว โอ้ย กระโดดไม่ถึง เอาใหม่ เอาใหม่ อึ๊บ ถึงแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ถึงสักที โอเค ถึงแล้ว ข้างบนจะเป็นอะไรนะ
ทำแล้วต้องวิ่งเร็วๆต้องวิ่งเร็วๆ
เฮลิคอปเตอร์นี่
ต้องวิ่ง
โอเค ไปกัน หนีออกจากที่นี่ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้ ไปแล้ว
มันไม่โดนอ่ะโดนปุ่มกระโดด
ที่ไหนเนี่ย ทางออกนี่ ทางออก
มันไม่กระโดดนะ
เฮ้ อะไรเนี่ย
มันไม่กระโดด
ยอมสกาย
มันไม่กระโดด
อะไรอ่ะ อ๋อ สามารถเปลี่ยนได้ super speed เหรอ โอ้ยวิ่งเร็วมาก
ป้าไปอยู่ตรงพ่อไปอยู่ตรงเลี้ยวทำไม
ส่วนนี้ก็คือ super jump เหรอ
อยู่ตรงเลี้ยวมันก็ไม่ไปเนาะ
โหกระโดดได้สูงมาก โลกาแล็กซี่ โอ้ไม่ ฉันออกไปจากนอกโลกแล้วไม่ อะไรเนี่ย ยังลงได้อยู่เหรอ โอ้นี่น่าจะเป็นด่านที่เราเล่นมาทั้งหมดนะเนี่ย
หยุดไม่ทันหยุดไม่
ว่างมากเลย โอ้โห ไปต่อไม่ได้เลยอะเดี๋ยวเราลองเข้าประตูนี้ดูสิ ยังไงด่านที่เราเล่นเมื่อกี้มาตรงนี้ชึบชึบ ไปตรงนั้นต่อเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็พาเรากลับมาที่เดิม เข้ากัน ตรงนี้มีอะไร ไม่เห็นจะมีประตูหลอกหรือไง
พ่อโดดทางซ้ายทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูที่เดิมแล้วกัน ที่เราเล่นมา
โอ้โหพ่อไปโดดทางซ้ายทำไม
ทั้งหมด อะไรเนี่ย
พ่อโดดทางซ้ายทำไมไปโดดทางขวาทำไม
เราจะไปด่านที่สามารถเข้าไปข้างในได้ ไม่มีด่านไหนที่สามารถเข้าไปข้างในได้เลยฮะ ด่านอะไรแล้วเนี่ย ดวงจันทร์เหรอ
ทีนี้มันกระโดดได้
สุดยอดไปเลย
อืม
กระโดดขึ้นไปอีกรอบ เราจะไป จุดที่เดิม อะไรเนี่ย ไม่ฉันตกแมปแล้ว
พ่ออย่าดูข้างล่างสิเดี๋ยวมันตก
ฉันกำลังจะตกแมป
เอากระโดดไม่ขึ้นอ่ะโอ้ ไปถึงกลางแล้วนะที่ไหนเนี่ย
ไปไหนไม่ได้แล้ว
โอเค ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับแมปนี้ โอเคจบคลิปกลางอากาศเลย
โอ้ยากว่ะ
บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ